ที่ไหนนี่ทำที่ไหน
ว่าทำที่ rca ครับ
โอ้โหแหล่งรวมวัยรุ่น
ใช่คือขอทำเลยจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่เขามีให้เลือกก็เลือก
อ๋อขอทำตรงนั้นเลย อ่า
rca เลือกอยู่คนเดียวด้วย
<laughs> เออดี
ไม่รู้ทำไมแต่คือแบบอย่าง rca ผังเมืองก็น่าสนใจเพราะว่าอย่าง rca อย่างเงี้ยก็คือมีพื้นที่มันเป็นถนนเส้นเดียวใช่ไหมครับถนนโค้งๆเส้นหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็เป็นต้นไม้หมดเลยอะไรเงี้ย
อือฮึ อ่า อ้าว
คือเป็นพื้นที่ที่ยังไม่ได้พัฒนา
อืม
ผังเมืองก็คือเราก็เข้าไปดูว่า
พัฒนาแค่ติดถนน
พัฒนาแค่ติดถนนใช่แล้วก็เข้าไปดูว่าผังเมืองก็คือเข้าไปดูว่าโอเคตรงนี้เนี่ย มันควรจะมีอะไรมากกว่านั้นอย่าง
อืม
rca มัน ทำให้มันคือคืนแค่ตอนกลางคืนตอนกลางวันมันเป็นพื้นที่ตาย
อืม
แล้วก็พยายามจะหาผังเมืองเพื่อที่จะเอาออฟฟิศเอาช้อปปิ้งเอาอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยครับอยากเข้าไปในแถวนั้น
เพื่อให้มันโตทั้งวันกลางคืน
เพื่อให้มันโตทั้งวันทั้งคืนเงี้ยครับก็คือผังเมืองก็คือเราจะดู
สเกลรวม
โดยรวมแบบภาพใหญ่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นซึ่งมันน่าสนใจครับเพราะว่าอย่างโอเคเชิญชวนเข้าสถาปัตย์อีก ก็คือสถาปัตย์เนี่ยคือเวลาเรามองเวลาเราอยู่ใช่ไหมเราอยู่ในเมืองอยู่แล้ว
อืม อืม
เราไปไหนมาไหนทุกวันเรานั่งรถเลยครับแต่ว่าเราไม่ได้นึกว่าโอเคสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่เนี่ยสิ่งที่เรากำลังเจออยู่มันคือ มันโดนออกแบบมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆมีใครมาออกแบบอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราอยู่ไม่สบายทำให้น้ำท่วม
อืม อืม
ทำให้แบบชีวิตในเมืองมันก็ไม่สะดวกนะครับแต่ว่าถ้าเราเรียนสถาปัตย์แล้วเราสามารถออกแบบเมืองให้มันดีได้เนี่ยแล้วเราเห็น คนเมืองเราเนี่ยแบบคนกรุงเทพเดินไปเดินมา
คุณภาพชีวิตดีขึ้นเงี้ย
ด้วยสิ่งที่เราออกแบบด้วยและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยมันก็คงแบบทำให้เราภูมิใจว่าเราเป็นคนทำนะแล้วก็ทำให้ดีต่อประเทศชาติด้วยดีต่อเมืองด้วยเพราะฉะนั้น
เออ อ่า อืม
การที่เรารู้วิธีทำรู้วิธีออกแบบมันสามารถทำให้เรา แบบเข้าใจแล้วก็พัฒนาเพื่อส่วนรวมได้
ใจมันแล้วเมื่อกี้โดนลบแบบไหม
โดด
<laughs> ดราม่าขึ้นทันที ไม่ร้องไม่ร้อง
โดด
นี่ขนาดจุฬาวีนี่ยังต้องส่งงานอยู่นะ
คณะอื่นเขาหยุดกันหมด
เออ คณะอื่นก็อยู่กันหมดเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็เพิ่งไปส่งงานกันมา